โอเคครับผมขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon 5กันอีกเช่นเคย วันนี้รีบรีวิวอีกแล้ว ว่าแต่ วันนี้รีวิวอะไรวะ อ๋อใช่ วันนี้รีวิว i4 กับอีกคันที่เป็นรถของไอ อีเวนต์แรกก็คือ Rivian R1S จะเป็นรถใน SUV อะไรอย่างงี้ มา แต่ก่อนอื่น
Welcome back, Barry.
วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่ก่อน ไอ้ BMW เกมอัปเดตอย่างวะ เพราะว่ารถแผ่นใหม่นี่มาอย่างยังไม่รู้แฮะ เพราะว่าอัปเดตถัดไปก็บอกเลยสมการรอคอย สำหรับคนที่เล่น Forza Horizon 5 มานาน Nissan Sunny <laughs> มันชื่อ Sunny หรืออะไรนะ ที่เป็นสเปคของไอ้ เม็กซิโกอ่ะ สเปคมันเฉพาะคือแบบ ว้าวซ่าจัดเลย เดี๋ยวไปดูดิมันมาอย่างนะ เราต้องดูในไหนวะ มันต้องออกก่อนนี่หว่า เดี๋ยวค่อยละกัน แต่งก่อนดีกว่า คันนี้เป็นรถไฟฟ้าเนาะฮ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 ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี wide body เหรอ What the hell มาทรงเดียวกับไอ้นี่เลย ไอ้ DX อ่ะ My God ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปลี่ยนนี่เลยละกัน 760 ม้า สำหรับมอเตอร์ตัวนี้ wide body กูจัดให้ อันนี้เปลี่ยนเป็นเลสจัดไป พวกนี้เปลี่ยนสปอย ถามจริง สปอยเลอร์นี้ก็ได้ แม่ง เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติถอด wide body ตัวนี้ แล้วมันจะมีอะไรให้แต่งอีกไหม ใช่ ไม่มีเหี้ยเลย โอเค โอ้ wide body เหมือนเดิมก็ได้ปะ ในการแต่งแบบไอ้นี้ก่อน จะ wide body ว่ามันลดไปเข้าเท่าไหร่แฮะ อันเดิมดีกว่าดีสุดละ อันนี้โอเคไม่มีไอ้นี่ให้แต่งด้วย โอเค โหลดเตี้ยเลยจัดไปโหลด อันนี้ก็ จัดไปไปตัว น้ำหนักโลเคสใส่แค่ฮะใส่นี้มันเห็นเลยเหรอวะ โหไปมุ้ยอ่ะ อันเดิมนี่แหละวะไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ มันใส่แล้วมันในนี่ไปหน่อยขัดกับบุคลิกของรถไปหน่อย รถมันดูแบบทำพูดบริหารหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เลสจะไป ยางนี่ใส่เป็น กึ่งๆไปแล้วกัน ยาง275หลังก็285ล้อแม็ก คาใจ เอ๊ะใช่ตัวนี้ปะวะ แล้วก็กึกกึกกึกกระตุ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 กเออแหลกเออเออเออไม่รู้มีใครเล่นเกมนี้แล้วมีปัญหาเรื่องอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะ แต่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะกำหมัดพอสมควรแฮะ มันก็ไม่นิดอะ ชี้ล้อ OC เปิดมาเพิ่มแม่งล้อ OC ใส่เลยว่าแต่เฮล โอ้ นี่ไง ล้อใหม่ของประจำซีซั่นนี้ เชี่ยชอบอันนี้ว่ะ ใครชอบอันนี้ล่ะ จะไป19 19แล้วกัน โหลดเตี้ยโหลดสุดอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็จาก fitment นี่ขอเป็นประมาณใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้เลย อันนี้ใกล้ด้วยอันนี้ใกล้ด้วย ล้อมันแบกหน่อยๆว่ะ ล้อมัน ชุดล่างไม่ใช่อันนี้ ล้อมันแบกไปแฮะ อย่างนี้แล้วกัน จัดไปจบไปที่120,000ทำจริง120,000เลยเหรอ เยอะไปมาก เยอะไปเปล่า ไปแต่งลายก็ดีกว่าลาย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 มีลายลายบ้าง ลายเลยดีลายเลยอะไรวะเนี่ยกูลิ้นผูก ลิ้นพันอีกคือรถคันนี้มันโห โอ้โหลายนี้ถึง ไอตัว3.0 CSL Concept เลย จริง เฮ้ยอันนี้สวยแฮะสีสวยอันนี้กัน เฉดสีมาได้สีน้ำเงินกับล้อสีออกทองทองเหรอ ไม่แน่ใจแฮะ เฮ้อสีสวยอ่ะ
Horizon Arcade will begin soon.
แล้วมึงมา arcade ตรงนี้เนี่ยนะกูถามจริง
Good luck.
ขออนุญาตออกออนไลน์ก่อนละกัน เดี๋ยวจะเอาอาวูนสักก่อนละ เดี๋ยวก่อนอื่นขอดู shop นี้ดิ มันน่าจะยังไม่มาแฮะใช่ไหม เพราะครั้งล่าสุดครับอันนี้ก็มีแค่ Italian Exotic Car Racing มันก็น่าจะยังไม่อัปเดต โอเค ฮะแชมเปญแล้ววะ เดี๋ยวกูเพิ่งเห็นแชมเปญ อันนี้เหรอ ได้อะไรอ่ะ โอ้โห กูถามจริง วีไอ้เหี้ยถามจริง แม่งนึกว่าอะไร โหยเสียงมอเตอร์ โคตรดัง What the hell นี่เสียงมอเตอร์โคตรดังเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ ดังมาก โอ้โห What the fuck What the hell ทำไมมันเหยียบแค่นี้เดียว ทำไมมันเหยียบได้แค่130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง What the fuck เดี๋ยวกูปรับเลย เดี๋ยวปึ๊บกูอันนี้เลยได้สุดเท่าไหร่วะ274มันได้แค่นี้จริงเหรอเนี่ย เอาจริงดิ โอ้โหเยี่ยรถเยอะมาก โอ้โหอะไรวะเนี่ยอันนี้ต้องล้าเว้นว่ะรถต้องปรับอ่ะคันนี้ เดี๋ยวผมว่าปรับอย่างนี้ดีกว่า380โอ้โห อ่ะรถสุดนะรถสุดนะ314ผมว่าต้องอยู่เลนนี้ว่ะ ประมาณอย่างเงี้ย382ประมาณ 1.4 1.482 1.34 82เหมือนกันแต่82.5 382.5 370มันได้แค่นี้เหรอมั้ง382.5อ่ะแค่นี้ก็แค่นี้วะ เขายังชื่อขึ้นมาหน่อย แต่มันจะ โอ้ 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 เดี๋ยวนะผมขอทดสอบอะไรหน่อยละกันก่อนที่เราจะแข่งกูเสียเวลาเพราะไอ้ รถคันนี้แม่งยีให้กีเดียวบวกกับเหยียบทีก็ไหนลองดูแบบ grid start จะรอดไหมเนี่ย กูเห็นนะคนขับรถคันนี้กูรู้สึกว่ากูจะรอดไหมนั่นอะ ออกตัวอย่างนี้ น้ำตาไหลเป็นรองเลยน้ำตาไหลเป็นนองคือแบบว่ากูเศร้าซึ้งถึงพระคุณหรอเปล่าโอ้โหรถออกตัวจากยี่กูจะเลิศเลย กูถามจริง Super Saloon 1,174 ม้าแรงท้อ 1,700 น้ำหนักเยอะจังวะ ลงไปที่ front 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ speed 2.9 นี่คือรถ speed ที่น้อยชิบหาย speed 2.9 กูถามจริง แต่ตอนนี้ผมจูนมาแล้ว เอาตรงนะคือถ้า speed อย่างเงี้ยแม่งบูบี้กว่าพวกรถมินิอะไรอย่างงี้อีกนะพวกมินิยังเร็วกว่าอีกอ่ะ โอ้ กูจะบ้า มาลองดูดีกว่า Let's go ออกตัวแน่นอนฮะ สู้ใครไม่ได้เลย กูก็ไม่ค่อยแปลกใจอะไร แต่ผมบอกเลยว่า speed ปลายอย่าให้เป็น speed ปลายผมมาแล้วกัน แต่ด่านนี้มัน โค้งซะส่วนใหญ่เนี่ยว่ะ เออว่ะ เออ ไปเว้ย ฮ่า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 แม่งดิฟแล้วดิฟแล้วดิฟแล้ว โอ้ย เวลาไอ้พวกรถ spoil แม่งมาชอบมาในช่วงซีซั่นท้ายๆแฮะ ของซีซั่นนั้นก็มาเข้าใจว่าทำไม คือรู้อยู่แล้วว่าเอ๊ะมันมีรถคันนี้อยู่แล้วมึงไปเล่นตอนท้ายเลยเอ้าวะ แต่อย่างงี้แม่งเลย แต่ผมบอกได้เลยว่ารถใหม่ อาทิตย์หน้า คือมันมีแค่4คันบวกกับ car part ซึ่ง ไอ้ car part มันต้องเสียตังค์ซึ่งไม่มี กูก็ไม่สามารถรีวิวไอ้พวกรถที่เสียตังค์ได้หรอกนะ ไม่ไหวจริง แต่ก็นั่นแหละฮะ เนื่องจากว่าร้านจะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่รถค่อนข้างจะน้อยเพราะมีแค่4คัน ว่าเช็คพอได้ไงวะเนี่ย ผมเลยก็คิดอยู่ว่า น่าจะล็อก Forza ลงไว้วัน พุธทุกครั้งเลยไป คิดว่านะเพราะว่า ว่าจะได้แหละเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์จะได้เป็นอันปลาทั้งคู่เลย ทั้ง2วันเนาะแล้วก็สลับกับโปรเจกต์หลักโปรเจกต์รองอะไรอย่างงี้ จะได้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ถ้าบางวันที่แบบว่า template ในการอัดคลิปของก็จะผิดเพี้ยนไปก็อาจจะเอาเกมอื่นมาแล้วก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เพราะว่ากูจะบ้าเอาอัมบาว2คลิปมาลงวันเดียวกันก็จะบ้าไปนั่นน่ะ ไปละ แม่งขับยากเอาเรื่องอยู่นะคันนี้ ไปดูภายในดิโห what the hell นี่กะเอาขำหรืออะไรวะเนี่ยรถ มอเตอร์เสียงโคตรดังตอนแรกอะผมคิดว่าไอ้รถที่ดังที่สุด ก็คือเจ้าไอ้นี่แหละนะ Porsche Mission R พอมาเจอคันนี้แม่งดังกว่าอีก โอ้ว้าพูดเลยกู ที่สอง มาดู preset ดีกว่า นี่ preset อะไรบ้าง ที่จะเอารถกูรอดอ่ะ เพราะรู้สึกว่า <laughs> ที่กูทำไปก็คือ <laughs> โคตรเย่ เดี๋ยวหาดู preset หน่อย B 700 278ขับหลังเอ๊ะคันนี้ไม่มีแปลงขับสี่เหรอ แล้วผมก็หาในอัปเกรดอยู่ว่า เอ๊ะมันหายไปไหนวะเหมือนรถขาดอะไรไปบางอย่าง เหมือน preset จะหายเหมือนล้อเหมือนขับสี่ไม่มีให้เลือกด้วย ก็เลยทำให้อ๋อ นั่นแหละรถมันไม่มี และผมว่านะ ผมว่ารถคันนี้ ยี่สติหนึ่งฟาสเลยเหรอวะเดเฮล เฮ้ยเดี๋ยว มันก็ไม่ค่อยต่างกับรถเดิมเท่าไหร่แฮะ ใช่ป่าวะ แต่มันอย่างงี้แฮะ ใส่หีป่าวะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างดีก็ได้ มั้ง มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เนี่ยวะ เพราะว่า A800 อ่ะมันกำลังพอดีแต่ว่านี่มัน wide body ยังไงล่ะ มันรถขับหลังด้วยอ่ะเออวะ B700 รถอ่ะ B700 ก็ได้ B700 มันน่า จะมีประโยชน์มากกว่า มั้ง แต่นี่มัน super saloon ไง super saloon มันต้อง A800 ไม่ใช่เหรอไม่รู้ดิ แต่นี่มันขา B แกแต่ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวรอดูกันไปก่อน ลองแบบอย่างนี้ก็ได้ ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่ แต่แม่งแต่ง wide body มาเต็มเลยเว้ย โอเคลองดูไปอย่างนี้ ก็แต่อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีเสียงมอเตอร์เท่าไหร่ ใส่ยางออฟโรดได้300ม้าเลยเฮีย จากรถ1,000ม้าเหลือ300ม้า <laughs> My God มัน downgrade ไปขนาดนี้เลยหรือ แรงม้าที่ฉันมีตั้งเยอะตั้งแยะมันดันอันตรธานหายไป เพียงแค่เปลี่ยนมอเตอร์ น่าจะเป็นมอเตอร์ซิ่งเหรอมั้ง คิดว่า จะทำให้รถมันเสียมอเตอร์แบบวิ่งอะไรเงี้ย มา ออกตัว ออกตัว น้ำตาไหล เป็นลิน กูถามจริงนะ จุดประสงค์ของรถคันนี้คืออะไร ไม่แต่จูนแล้วก็ยัง ไม่ค่อยรอเท่าไหร่แฮะ จุดประสงค์ของเองมันคืออะไร เรือไปดิฟก็ไม่น่ารอดเพราะคันนี้มันมีแค่เกียร์เดียวและเกียร์มันต่ำและเกียร์มันในนี่มาก โอ้โหจะเบรก หนึบเบรกหนึบหนึบใช้ได้ แต่กูก็ไม่เข้าใจนะ เบรกหนึบแต่รถมันช้าขนาดเนี้ย ทำไมมันช้าจังวะ แนะนำอะ แนะนำนะ คันเนี้ย ขับเล่นเถอะ ขับเล่นหรือแบบว่า road trip หรือแบบ เอาไปนี่ยังดีกว่าเอามาแข่งแล้วแบบ ตามใครตามใครไม่ได้เลย อาจจะมี preset ที่ดีกว่านี้ก็ลองหาดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า ไม่เหมาะกับการแข่งเลยคันนี้ไม่เหมาะอย่างแรง ช้า ออกตัวก็ช้า แล้วรถมันดันมีแต่ขับหลังด้วย เลยยิ่งออกตัวช้ากว่าเดิมอีก เลยทำให้ตอนต้นๆนี่คือแบบว่าโดนแดก โดนแดก เออ แม่ง ตอนนั้นแหละฮะ โหโดนสัตว์เครื่องยนต์สันดาปนี่ตามง่ายๆเลย แล้วมันจะแซงให้ได้ด้วย เฮ้ยอย่างน้อยกูก็ไม่โลเลยเว้ยแต่แค่ลองโล <laughs> ข้างหน้านี่ โอ้โหเบรกอย่างนี้ ป้าย70ปิวไปเลย ไม่จะโดนข้างหลังแซงไหมเนี่ยไม่น่าหรอกเพราะข้างหน้ามันเส้นชัย แต่รถมันก็บรมเหมือนคอช้าเลยให้ตายเหอะ คิดโดแต่ช็อตนี้เท่อยู่นะ ก็นั่นแหละฮะ มันเป็นรถที่ไม่เหมาะในการแข่งกับซะเลย มันคงเหมาะกับ drift ก็ได้ แต่ กูเสียเวลากับมึงมามากพอแรงแล้วไอ้รถคันนี้ แต่รถสวยแต่เอาตรงรถสวย มันได้ใจกูตรงนี้แหละคือมันสวยแค่แหละ เจอกันใน part หน้าจ้ะว่าจะเป็นยังไงรีวิวรีเวียน ซึ่งเป็นรถคันสุดท้ายของซีซั่นนี้ ไว้เจอกันจ้าส่วน part นี้ก็ ผิดหวังว่ะ <laughs> แอบผิดหวังแต่ถ้าขับเล่นก็ ว่าได้นะขับเล่นเนี่ย